ชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาในปี สองห้าหกเก้า ปีม้าไฟที่หลอมแล้วเป็นทอง เงินกองเต็มบ้านตั้งใจฟังให้ดีนะครับในปี สองห้าหกเก้า ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่เด่นชัดชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ปีแห่งการเดินทาง ปีแห่งการโกอินเตอร์ปีแห่งความสำเร็จที่จะมาจากการเดินทางดวงโคตรเด่นเลยในปี หกเก้า เด่นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและการเดินทางหลายคนมีโอกาสที่จะเดินทางแล้วได้เงินหลายคนมีโอกาสที่จะได้ที่อยู่อาศัย เอ่อใหม่ๆหรือเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตมันมีการนะครับก้าวไปอีกระดับหนึ่ง ชาวลัคนาราศีธนูมกราคุมภามีนาดวงเดินทางเด่นมากๆคิดว่าต้องเดินทางตลอดในช่วงนั้น เงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองนะครับโดดเด่นไปนั่นแหละมกราคุมภามีนาต่อเข้าเมษายนนี่งานเยอะจริงๆ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนั้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนงานแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ก็จะมีความสำเร็จดีและจะมีข่าวดีในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงกันยาตุลา พฤศจิกาธันวาเงินทองยังดีต่อเนื่องแสดงว่าปี สองห้าหกเก้า ดวงการเงินดีกว่าปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา แต่ดีอยู่บนบรรทัดฐานแห่งการเปลี่ยนแปลงคุณต้องลองทำในสิ่งใหม่ๆอย่าไปทำอะไรที่ซ้ำๆแบบเดิม ต้องเดินทางนะครับต้องติดต่อพบปะผู้คนเยอะๆดาวราหูยังส่งผลดีกับชะตาของคุณ นั่นหมายความว่าสังคมแวดล้อมจะนำพาเอาเงินนำพาเอา connection ที่ดีเข้ามา พยายามอย่าเก็บตัวพยายามนะครับติดต่องานที่มันจะต้องเดินทางบ่อยๆถ้าเมื่อไหร่มีการดีลงานหรือติดต่องานที่ต้องเดินทางขอให้คุณได้รู้ไว้เลยว่าคุณจะได้รายรับที่ดี ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวพฤหัสขยับสองขยับ นะครับเป็นการขยับของดาวพฤหัสที่ส่งผลให้คุณนั้นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก คุณจะโด่งดังหรือไปไหนมาไหนมีคนรู้จักเป็นที่ยอมรับแล้วคุณเองก็จะมีความรู้สึกแฮปปี้กับสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินผมขอย้ำว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นดีมาก นะครับเงินทองจะได้เป็นกอบเป็นกำมีโอกาสได้บ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่ขยับที่อยู่อาศัยใหม่ออฟฟิศใหม่หรือได้ซื้อรถซื้อราใหม่ๆก็เป็นไปได้คุณภาพชีวิตนั่นขยับดีขยับดีกว่าเดิมอีกเยอะเลย นะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีโอกาสได้เงินเกี่ยวกับเรื่องของมรดกด้วยแล้วก็ให้ระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ไว้สักนิดหนึ่งในปี สองห้าหกเก้า นะแต่ภาพรวมๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องความรักเป็นปีแห่งการ ที่คุณเองนั้นใครที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็จะไปได้ดีอาจจะมีช่องทางทำมาหากินที่ดีทำให้มีความสำเร็จทั้งคุณและครอบครัวและคู่ครองไปในทิศทางที่ดีส่วนคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสพบรักจากการเดินทางหรือจากคนทางไกลก็มีความเป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับจากโครงสร้างของดาวตรงนี้ นะครับขอย้ำอีกครั้งว่าในปี สองห้าหกเก้า นั้นมีหลายช่วงหลายจังหวะด้วยกันที่จะให้คุณไขว่คว้าไปหยิบจับเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้เงินได้ทองขอให้กล้าที่จะเริ่มต้นกล้าที่จะตัดสินใจเงินทองความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลเป็นช่วงปีแห่งการสร้างฐานะได้ดีจริงๆนะครับ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีในปีม้าทองที่หลอมแล้วเป็นไฟ เงินทองอ่าปีม้าไฟที่หลอมแล้วเป็นทองนะครับเงินกองเต็มบ้านนะขอให้โชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จได้ดั่งใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเ่เฮง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล